ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับผมร้านออมทรัพย์โมบายเหมือนเคยนะครับ วันนี้ก็จะมีมือถือนะครับ oppo นะครับ ตัวนี้เป็น A series นะครับ a9 2020 นะครับ ตัวนี้มือถือก็จะติดล็อกรหัสหน้าจอนะครับผมตัวนี้นะครับผมมือถือรุ่นนี้นะครับจะเป็นชิปรุ่นใหม่นะครับ ที่มีหน่วยความจำตัวเครื่องเนี่ยขนาด 128 จิกขึ้นไปนะครับ ย้ำนะครับว่ามือถือรุ่นใหม่ๆที่มีขนาดROM หรือว่าหน่วยความจำในตัวเครื่องนะครับ 128 จิกขึ้นไป ส่วนมากก็จะใช้ชิปหน่วยความจำรุ่นใหม่ที่เรียกว่า UFS นะครับ ซึ่งจะใช้เครื่องมือนะครับในการ ปลดล็อกนะครับ ที่ มีประสิทธิภาพที่สูงกว่าเครื่องมือที่เราใช้อยู่เมื่อก่อนที่ปลดล็อกสำหรับเครื่องที่ใช้หน่วยความจำแบบ eMMC นะครับที่มีหน่วยความจำ 16 จิก 32 จิก แล้วก็ 64 จิกนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นหน่วยความจำ 128 จิกนะครับเรามาดูกันว่า จะรู้ได้ยังไงว่าในเครื่องในมือของเราเนี่ยเป็นรุ่น A9 2020 หรือเปล่านะครับ ให้เราเนี่ย กดสไลด์ขึ้นมานะครับ ในหน้าติดรหัสนะครับ กดโทรฉุกเฉินนะครับ กดดอกจันสี่เหลี่ยมนะครับ 899 นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับ เลือกไปที่คำว่า Software Version นะครับ สังเกตที่ เลขโมเดลตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดนะครับ ก็จะบอกว่า CPH 1937 นะครับ ก็สามารถเอาเลขตัวนี้ไป search ใน Google ได้นะครับ ก็จะบอกว่าเป็นรุ่น A5 2020 หรือ A9 2020 ที่มีหน่วยความจำ128 กิกนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พอเครื่องรุ่นนี้นี่ติดล็อกรหัสหน้าจอนะครับ เรามาปลดนะครับ หรือเอาไปให้ร้านช่างเนี่ยเขาปลดล็อกเขาทำยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวตามมาดู ตามผมมาเลยครับ ครับ ตัวนี้เบื้องต้นนะครับ เราก็จะทำการปิดเครื่องก่อนนะครับ เราก็ทำการจิ้มนะครับ ตัวฐานซิม แป๊บ เราก็จะทำการลอกฝาหลังตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัวบอร์ดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทำการแพ็ค กันฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดำเนินการขั้นตอนต่อไปกันหลังจากที่เราแกะบอร์ดออกมาแล้ว ผมก็จะทำการ มาร์กเทปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ทำการ เตรียมตัวที่จะ เจาะนะครับตัว CPU นะครับ เพื่อ ต่อลวด ส่งคำสั่งนะครับปลดรหัสหน้าจอออกไปนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการนะครับเจาะ ตัว นี่บริเวณนี้ครับ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
ครับหลังจากที่เราขูดไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ จะเริ่มเห็น รอยนะครับจุดตาไก่ที่เราจำเป็นจะต้อง ต่อนะครับ ต่อลายนะครับผม เห็นไหมครับ นะครับก็จะเป็นลาย ตาไก่ตามรูปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาตรงนี้นะครับ เอาลวดนะครับ เส้นเล็กๆเนี่ยต่อเข้าไปบนจุดที่ผมจะขึ้นภาพให้นะครับ เดี๋ยว มาติดตามชมขั้นตอนต่อไปครับ ครับหลังจากที่ผมต่อลวดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเอา ตัวบอร์ดนะครับ แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยมาเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ จะ read ค่าครับ ตัวโปรแกรมก็จะ read ค่าข้อมูลต่างๆ ภายในคอม เครื่องมือถือเครื่องนี้ออกมานะครับผม นะครับก็เป็น oppo นะครับ รุ่น A9 นะครับ A5 2020 เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็น A5 2020 นะครับ ตัวที่เป็นMemory Chip ที่เป็น UFS Chip นะครับ UFS Chip ก็สังเกตได้ว่า ตัวเครื่องของเรานะครับ ก็จะมีขนาดนะครับ ROM หรือว่าหน่วยความจำในตัวเครื่องนี่128 กิกนะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปในข้างต้นนะครับ ผมก็จะ ส่งคำสั่งนะครับ oppo นะครับ format ไปนะครับ สั่งให้ ตัวโปรแกรมเนี่ย reset นะครับในส่วนของ รหัสหน้าจอออกไปนะครับ ตอนนี้ก็ตัวโปรแกรมก็ทำการรีเซ็ตเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการนำบอร์ดตัวนี้ไปถอดสายนะครับแล้วก็เปิดเครื่องเดี๋ยวติดตามมาชมกันครับ ครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการถอดลวดนะครับที่ได้ทำการต่อไว้นะครับ เราก็จะมาเปิดเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องเปิดติดแล้วนะครับ แล้วก็จะวิ่ง รีเซ็ตนะครับรีเซ็ตรหัสหน้าจอจากคำสั่งที่ผมส่งเข้าไปเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ก็รหัสหน้าจอก็ได้หลุดไปแล้วนะครับ มาดูนะครับว่า มือถือนะครับ จะเป็นตัวนี้ครับเห็นไหมครับจะโชว์ขึ้นมาว่าเป็น A9 นะครับทั้งที่ ตัวที่เราโปรแกรมที่เราเช็คเมื่อกี้จะเป็นขึ้นมาว่า A5 นะครับแต่ความจริงคือ ซอฟต์แวร์ของ A5 แล้วก็ A9 นะครับตัวที่เป็นUFS chip หน่วยความจำ128 กิกเนี่ยจะใช้ซอฟต์แวร์ตัวเดียวกันนะครับแต่แตกต่างกันที่ตัวกล้องนะครับผม นี่นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการ รีเซ็ตแล้วก็ปลดรหัสหน้าจอ oppo A5 2020 แล้วก็ A9 2020 ในรุ่นที่เป็น ROM ภายในตัวเครื่อง 128 กิกนะครับผมถ้าเรากดเช็คในหน้านะครับ ติดรหัสหน้าจอนะครับลูกค้าสามารถกดโทรฉุกเฉินนะครับแล้วก็กดดอกจันสี่เหลี่ยมนะครับ899สี่เหลี่ยมนะครับ กดไปที่คำว่า software version นะครับมันจะขึ้นเลขโมเดลเป็น CPH 1937 แบบนี้นะครับ แสดงว่าตัวเครื่องตัวนั้นจะเป็น ROM 128 กิกหรือเป็นชิป UFS ที่จะต้องทำการแกะแล้วก็ปลดรหัส ตามคลิปที่ผมได้ทำไว้ตรงนี้นะครับผมสำหรับ เครื่องนี้ ปลดรหัสหน้าจอก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ inbox เข้ามาสอบถามราคานะครับผม แล้วก็ ผมคิดว่าราคาที่ผมแจ้งไปน่าจะไม่แพงเกินไปสำหรับสิ่งที่ผมจะต้องทำตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงจบคลิปนะครับผมฝากไว้ด้วยครับสำหรับ ร้านออมทรัพย์โมบายครับ รับปลดล็อกรายเดือนปลดล็อกรหัสหน้าจอปลดล็อก Gmail ทุกรุ่นนะครับผม รับงานส่งทั่วประเทศด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไลค์กดแชร์กด subscribe ร้านน้องซับมาไว เย้